เคยรู้สึกไหมคะว่าลึกๆแล้ว ชีวิตของเรามันน่าจะไปได้ไกลกว่านี้ มีความสุขได้มากกว่านี้ ทั้งในเรื่องของความรักและความมั่งคั่ง แต่ไม่ว่าพยายามแค่ไหน ก็เหมือนมีบางอย่างที่มองไม่เห็น คอยดึงรั้งเราไว้เสมอ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Awakyn Podcast ถ้าคุณกำลังรู้สึกแบบนั้น Podcast Series นี้คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณค่ะ ตลอด ห้า บทต่อจากนี้ เราจะพาคุณเดินทางเข้าไปสำรวจ พิมพ์เขียวพลังงานที่ซ่อนอยู่ภายในตัวคุณ ที่เราเรียกว่า Self-Concept ซึ่งเป็นต้นตอของทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต เราจะใช้ความเข้าใจทางวิทยาศาสตร์เรื่องสมอง มาผสมผสานกับภูมิปัญญาแห่งจักรวาล เพื่อปลุกและเขียนโปรแกรมตัวตนของคุณขึ้นมาใหม่ ให้คุณกลายเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดรักแท้และความอุดมสมบูรณ์ได้อย่างเป็นธรรมชาติ นี่คือการเดินทางเพื่อทวงคืนพลังที่แท้จริงของคุณกลับคืนมา และค้นพบว่า คุณนั้นคู่ควรกับทุกสิ่งที่ดีงามที่สุดเสมอมา ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มต้นการเดินทางครั้งสำคัญนี้ด้วยกันนะคะ บทที่หนึ่ง กระจกที่มองไม่เห็น ทำไมเราถึงรู้สึกไม่คู่ควร และมันปิดกั้นรักแท้และความมั่งคั่งได้อย่างไร เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเราพยายามมากขนาดนี้ แต่ชีวิตก็ยังวนเวียนอยู่ที่เดิม ทำไมบางคนถึงดูดดึงดูดความรักดีๆ และโอกาสทางการเงินเข้ามาได้ง่ายดาย ในขณะที่เรากลับรู้สึกเหมือนมีกำแพงใสๆกั้นอยู่เสมอ กำแพงที่ว่านั้นมันมีอยู่จริงค่ะ แต่มันไม่ได้อยู่ข้างนอกตัวเราเลย มันอยู่ข้างในตัวเรานี่เอง เราเรียกมันว่า Self-Concept หรือภาพจำเกี่ยวกับตัวตนของเรา มันคือเรื่องราวที่เราเชื่อลึกๆ ว่าเราเป็นใคร เราคู่ควรกับอะไร และชีวิตของเราควรจะเป็นแบบไหน มันเป็นเหมือนพิมพ์เขียวพลังงานที่ถูกเขียนขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้ตัว เขียนขึ้นมาจากคำพูดที่เราได้ยินตอนเด็กๆ จากประสบการณ์ที่เราเคยเจอ จากการตีความของเราเองต่อเหตุการณ์ต่างๆในชีวิต แล้วเรื่องราวนี้มันทรงพลังอย่างเหลือเชื่อ มันกลายเป็นกระจกที่มองไม่เห็น ที่คอยสะท้อนและยืนยันความเชื่อนั้นให้กลายเป็นความจริงอยู่เสมอ ถ้าลึกๆแล้ว ในพิมพ์เขียวนั้นมันถูกเขียนไว้ว่า เราไม่ดีพอที่จะรับความรักแท้ ไม่ว่าจะมีคนดีๆผ่านเข้ามาในชีวิตมากแค่ไหน เราก็จะมองข้ามเขาไป หรือไม่ก็ทำบางอย่างเพื่อผลักไสเขาออกไปโดยไม่รู้ตัว ถ้าในนั้นมันบอกว่า คนอย่างเราไม่มีทางรวยได้หรอก เราก็จะดึงดูดสถานการณ์ที่ทำให้เงินรั่วไหลออกไปเสมอ หรือเมื่อมีโอกาสดีๆ เข้ามา เราก็จะรู้สึกสงสัย ไม่กล้าคว้ามันไว้ เพราะลึกๆแล้ว เราไม่เชื่อว่าเราคู่ควรกับมัน เราอาจจะเคยเห็นเรื่องราวแบบนี้ในชีวิตคนรอบตัว หรืออาจจะเป็นเรื่องของเราเอง คนที่เป็นทั้งคนเก่งและคนดี ทำงานหนัก ดูแลคนอื่นอย่างดีเยี่ยม แต่กลับต้องเจอความสัมพันธ์ที่เจ็บปวดซ้ำๆ หรือมีปัญหาการเงินติดขัดอยู่ตลอดเวลา มันไม่ใช่เพราะโชคชะตา และมันไม่ใช่ความผิดของเขาเลย มันเป็นเพียงเพราะว่า พิมพ์เขียวพลังงานข้างในของเขา มันกำลังทำงานของมันอย่างซื่อสัตย์ มันกำลังสร้างความจริงภายนอกให้สอดคล้องกับภาพจำที่เขามีต่อตัวเอง ดังนั้น ก้าวแรกที่สำคัญที่สุดในการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง คือการหันกลับมามองกระจกที่มองไม่เห็นบานนี้ และทำความเข้าใจว่าจริง ๆ แล้ว มันกำลังสะท้อนภาพอะไรให้เราเห็นอยู่กันแน่ บทที่ สอง สมอง จักรวาล และตัวตนของเรา วิทยาศาสตร์เบื้องหลังการสร้างความจริงจากความเชื่อ ตอนนี้เราพอจะเห็นภาพแล้วว่า ความรู้สึกไม่คู่ควร มันทำงานเหมือนโปรแกรมที่ซ่อนอยู่ข้างใน ทีนี้เรามาดูกันให้ลึกลงไปอีกนิดนะคะว่า โปรแกรมนี้มันทำงานร่วมกับสมองและพลังงานรอบตัวเราได้อย่างไร เรื่องนี้มหัศจรรย์มากค่ะ ในสมองของเรามีส่วนหนึ่งที่ทำหน้าที่เหมือนยามเฝ้าประตู ชื่อของเขาคือ Reticular Activating System หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า อาร์ เอ เอส หน้าที่ของ อาร์ เอ เอส คือกรองข้อมูลมหาศาลที่ผ่านเข้ามาในแต่ละวัน แล้วอนุญาตให้เฉพาะสิ่งที่มันคิดว่าสำคัญ ผ่านเข้ามาให้เรารับรู้ได้ แล้วอะไรล่ะคือสิ่งที่สำคัญ ก็คือสิ่งที่ตรงกับความเชื่อ และภาพจำที่เรามีต่อตัวเองนั่นเองค่ะ ถ้าเราเชื่อว่าเราหาเงินไม่เก่ง อาร์ เอ เอส ก็จะทำหน้าที่ของมันอย่างดีเยี่ยม โดยการมองข้ามโอกาสทำเงินที่อยู่ตรงหน้าไป แล้วไปโฟกัสหาแต่หลักฐานที่มายืนยันว่า เห็นไหม การหาเงินมันยากจริง ๆ ด้วย แต่นี่คือข่าวดีที่สุดค่ะ สมองของเรามีความสามารถที่เรียกว่า neuroplasticity มันแปลว่าสมองสามารถเปลี่ยนแปลง สร้างเส้นทางประสาทใหม่ ๆ ขึ้นมาได้ตลอดชีวิต ความเชื่อที่ว่าเราไม่คู่ควร มันก็เป็นแค่เส้นทางประสาทเก่าๆ ที่ถูกใช้งานมาบ่อยจนแข็งแรง แต่มันไม่ใช่คำตัดสินถาวร เราสามารถสร้างเส้นทางใหม่ เขียนโปรแกรมใหม่ให้สมองได้เสมอ และมันไม่ได้หยุดอยู่แค่ในสมองของเราค่ะ ทุกความเชื่อและความรู้สึก มันสร้างแรงสั่นสะเทือน หรือไวเบรชันออกไปรอบๆตัวเราด้วย นี่คือจุดที่วิทยาศาสตร์มาบรรจบกับกฎแห่งจักรวาล ที่เรียกว่ากฎแห่งแรงสั่นสะเทือน จักรวาลไม่ได้ตอบสนองต่อคำพูดหรือความคิดลอยๆ ของเรา แต่จักรวาลตอบสนองต่อคลื่นความถี่ที่เราเป็น ซึ่งคลื่นความถี่นั้นมันถูกกำหนดโดย Self-Concept ของเรานั่นเอง เมื่อเรารู้สึกจากข้างในว่า เราไม่เป็นที่รัก เรากำลังส่งคลื่นความถี่ของความขาดแคลนความรักออกไป แล้วจักรวาลก็จะตอบสนองด้วยการส่งสถานการณ์ และผู้คนที่สะท้อนความรู้สึกนั้นกลับมาให้เรา เพื่อยืนยันสิ่งที่เราเชื่อว่าเป็นจริง มันคือวงจรที่สมบูรณ์แบบ แต่เป็นวงจรที่เราสามารถก้าวออกมาได้ ทันทีที่เราตัดสินใจจะสร้างเส้นทางใหม่ และส่งคลื่นความถี่ใหม่ออกไป บทที่ สาม จูนคลื่นความถี่ใหม่ ก้าวข้ามความคิดบวก สู่การเป็นคนที่คู่ควรอย่างแท้จริง หลายคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องการคิดบวก หรือ law of attraction ที่บอกให้เราคิดถึงแต่สิ่งดีๆ แล้วเราจะได้สิ่งนั้น ซึ่งมันก็เป็นความจริงส่วนหนึ่งค่ะ แต่เป็นแค่ส่วนเล็กๆ เท่านั้นเอง หัวใจสำคัญที่แท้จริง มันลึกซึ้งกว่านั้นมาก มันไม่ใช่แค่การคิด แต่มันคือการเป็น นี่คือความแตกต่างระหว่างกฎแห่งแรงดึงดูด กับกฎแห่งแรงสั่นสะเทือนที่ทนพลังกว่า จักรวาลไม่ได้แค่ฟังความคิดของเรา แต่จักรวาลรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนที่เราเป็น ลองนึกภาพตามนะคะ คนคนหนึ่งพยายามนั่งท่องทุกวันว่าฉันรวย ฉันมั่งคั่ง แต่ลึกๆในใจ เขากลับรู้สึกขาดแคลน กังวลเรื่องค่าใช้จ่าย และไม่เชื่อจริงๆ ว่าตัวเองจะรวยได้ แรงสั่นสะเทือนที่แท้จริงที่เขาส่งออกไป คือคลื่นของความขาดแคลน ไม่ใช่ความมั่งคั่ง ในทางกลับกัน ลองนึกถึงอีกคนหนึ่ง ที่อาจจะยังไม่ได้มีเงินมากมาย แต่เขาเริ่มฝึกฝนที่จะรู้สึกมั่งคั่งจากข้างใน เขารู้สึกขอบคุณสิ่งที่มีอยู่ เขารู้สึกเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง เขารู้สึกว่าตัวเองคู่ควรกับความอุดมสมบูรณ์ คนคนนี้กำลังส่งคลื่นความถี่ของความมั่งคั่งที่แท้จริงออกไป และจักรวาลก็จะตอบสนองต่อคลื่นความถี่นี้ ด้วยการส่งโอกาส ผู้คน และทรัพยากรที่สอดคล้องกันเข้ามาในชีวิตของเขา นี่คือสิ่งที่เราเรียกว่าการทำ Identity Shifting หรือการเปลี่ยนตัวตนในระดับแก่นกลาง มันคือการก้าวข้ามจากการอยากมี ไปสู่การเป็นสิ่งนั้นก่อน เราไม่ได้พยายามดึงดูดความรัก แต่เรากลายเป็นความรัก เรากลายเป็นคนที่รู้สึกคู่ควรกับความรักอย่างเต็มเปี่ยมจากข้างใน เราไม่ได้พยายามหาเงิน แต่เราปรับจูนตัวเองให้กลายเป็นคนที่มีความมั่งคั่ง คือคนที่รู้สึกอุดมสมบูรณ์ และเชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเอง เมื่อเราสามารถสร้างความสอดคล้องกัน หรือที่เรียกว่า coherence ระหว่างความคิด ความรู้สึก และตัวตนภายในของเราได้ คลื่นความถี่ที่เราส่งออกไปจะชัดเจนและทนพลังอย่างยิ่ง ตอนนั้นเองที่การดึงดูดสิ่งต่างๆ จะไม่ใช่เรื่องของพยายามอีกต่อไป แต่มันจะกลายเป็นผลลัพธ์ที่เป็นธรรมชาติ ของการที่เราได้กลายเป็นคนคนนั้นแล้วจริง ๆ บทที่ สี่ ปลุกพลังตัวตนใหม่ เทคนิคการเขียนโปรแกรมจิตใต้สำนึกด้วยพลังจักรวาล ไม่ใช่แค่เห็นภาพนะคะ แต่ให้เราลองสวมความรู้สึกนั้นดู รู้สึกถึงความสุข ความสบายใจ ความรักที่แผ่ออกมาจากหัวใจ ความรู้สึกมั่นคงทางการเงิน ให้ความรู้สึกนั้นมันแผ่ซ่านไปทั่วทุกเซลล์ในร่างกาย ในขณะเดียวกัน ให้เราจินตนาการว่ามีแสงสว่างอันอบอุ่นของจักรวาล ไหลผ่านเข้ามาในตัวเรา เติมเต็มภาพและความรู้สึกนั้นให้มันชัดเจนและทรงพลังยิ่งขึ้น การทำแบบนี้คือการบอกสมองของเราว่า นี่คือความจริงใหม่ และเป็นการสร้างเส้นทางประสาทใหม่ที่แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ อีกเทคนิคหนึ่งที่เราอยากแนะนำคือ embodied affirmation มันคือการยืนยันตัวตนใหม่ โดยใช้ร่างกายและความรู้สึกนำ แทนที่จะแค่พูดว่า ฉันคู่ควร ให้เราลองยืนตรงๆ ยืดอกอย่างสง่างาม หายใจเข้าลึกๆ แล้วพูดประโยคนั้นออกมา พร้อมกับรู้สึกถึงความหมายของมันจริงๆ รู้สึกถึงความหนักแน่นในน้ำเสียง รู้สึกถึงพลังที่เกิดขึ้นในร่างกาย การทำแบบนี้คือการฝังโปรแกรมใหม่ลงไปในระดับเซลล์ ในระดับจิตใต้สำนึก มันทรงพลังกว่าการพูดลอยๆ หลายเท่าตัว และสุดท้ายคือการตั้งเจตนาหรือ intention setting ที่เชื่อมต่อกับพลังจักรวาล ก่อนจะเริ่มวันใหม่ในทุกๆเช้า ให้เราลองตั้งเจตนาสั้นๆ กับตัวเองว่า วันนี้ฉันจะมองหาหลักฐานที่ยืนยันว่าฉันเป็นที่รัก หรือวันนี้ฉันจะเปิดรับความมั่งคั่งในทุกรูปแบบ การทำแบบนี้คือการสั่งให้ยามเฝ้าประตู หรือ อาร์ เอ เอส ในสมองของเราเริ่มทำงานในทิศทางใหม่ ให้เขาคอยมองหาสิ่งดีๆ ที่สอดคล้องกับตัวตนใหม่ของเรา แล้วคุณจะประหลาดใจค่ะ ว่าจริงๆ แล้ว โอกาสดีๆ มันอยู่รอบตัวเรามาตลอด เพียงแต่เราไม่เคยมองเห็นมันมาก่อน บทที่ ห้า ใช้ชีวิตในตัวตนใหม่ การบูรณาการ และทำให้ความคู่ควรกลายเป็นเรื่องปกติของคุณ เมื่อเราเริ่มฝึกฝนเทคนิคต่างๆ เริ่มสร้างเส้นทางประสาทใหม่ และส่งคลื่นความถี่ใหม่ออกไป มันเหมือนกับการที่เรากำลังเรียนรู้ภาษาใหม่ค่ะ ช่วงแรก ๆ อาจจะยังรู้สึกไม่ชิน ยังมีเสียงเก่าๆ หรือความรู้สึกเดิมๆ ผุดขึ้นมาทักทายบ้าง สิ่งสำคัญที่สุดในช่วงเปลี่ยนผ่านนี้ก็คือ การใจดีกับตัวเองค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ความรู้สึกไม่ดีพอ หรือความกังวลแบบเดิมๆ กลับมา อย่าตัดสินตัวเอง อย่ารู้สึกว่าเราล้มเหลว ให้เราแค่รับรู้ว่า อ๋อ นี่คือโปรแกรมเก่าที่กำลังทำงาน แล้วค่อยๆ หายใจ แล้วเลือกที่จะกลับมาโฟกัสที่ความรู้สึกของตัวตนใหม่ ที่เรากำลังสร้างขึ้น มันคือการฝึกฝนกล้ามเนื้อ ยิ่งเราเลือกกลับมาที่ความรู้สึกใหม่บ่อยเท่าไหร่ กล้ามเนื้อส่วนนั้นก็จะยิ่งแข็งแรง และโปรแกรมเก่าก็จะค่อยๆ อ่อนแรงลงไปเอง อีกหนึ่งสิ่งที่ทรงพลังมากในการทำให้ตัวตนใหม่ของเรามั่นคง คือการสร้างสนามพลังงานใหม่รอบๆตัว ลองสังเกตดูค่ะ ว่าผู้คนที่เราใช้เวลาด้วย หนังสือที่เราอ่าน หรือโซเชียลมีเดียที่เราเสพ มันกำลังสนับสนุนตัวตนใหม่ของเรา หรือดึงเรากลับไปที่โปรแกรมเดิม เราไม่จำเป็นต้องตัดใครออกจากชีวิต แต่เราสามารถเลือกที่จะให้พลังงานกับสิ่งที่สอดคล้องกับตัวตนที่เราอยากจะเป็นมากขึ้น การทำแบบนี้จะช่วยให้การเปลี่ยนแปลงของเราเป็นไปได้ง่ายและเร็วยิ่งขึ้น แล้วเมื่อเราเริ่มปรับเปลี่ยนคลื่นพลังงานภายใน ขอให้เราเริ่มมองหาสัญญาณและการสนับสนุนจากจักรวาล มันอาจจะมาในรูปแบบของตัวเลขที่เห็นซ้ำๆ ข้อความดีๆ ที่บังเอิญเจอ หรือโอกาสเล็กๆ น้อยๆ ที่เริ่มเข้ามาในชีวิต สิ่งเหล่านี้คือคำยืนยันจากจักรวาลว่า คุณมาถูกทางแล้ว ไปต่อได้เลย ให้เราต้อนรับทุกสัญญาณด้วยความขอบคุณ เพราะมันจะยิ่งดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามามากขึ้น การเดินทางนี้ไม่ใช่การพยายามเป็นคนอื่นที่ดีกว่า แต่คือการเดินทางกลับไปหาตัวตนที่แท้จริงของเรา ที่คู่ควรกับความรักและความอุดมสมบูรณ์ทุกอย่างอยู่แล้วตั้งแต่ต้น มันคือการปัดฝุ่นที่เคยบดบังคุณค่าของเราออกไป และอนุญาตให้แสงสว่างที่อยู่ข้างใน ได้ส่องประกายออกมาอย่างเต็มที่ แล้วเมื่อนั้นการดึงดูดสิ่งดีงามเข้ามาในชีวิต ก็จะกลายเป็นเรื่องปกติ เป็นธรรมชาติเหมือนกับการหายใจของเราเอง และแล้วการเดินทางของเราตลอด ห้า บท ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ หวังว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้จะช่วยจุดประกายให้คุณได้เห็นว่า กุญแจดอกสำคัญที่สุดในการปลดล็อกชีวิตที่คุณปรารถนา ไม่ได้อยู่ไกลตัวเลย แต่อยู่ข้างในตัวของคุณเอง โปรดจำไว้เสมอว่า คุณไม่จำเป็นต้องวิ่งไล่ตาม หรือพยายามพิสูจน์ตัวเอง เพื่อให้คู่ควรกับความรักหรือความมั่งคั่ง เพราะคุณค่านั้นเป็นของคุณอยู่แล้วตั้งแต่แรก การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงจะเกิดขึ้นเมื่อเราหยุดพยายามจากโลกภายนอก แล้วหันกลับมาเปลี่ยนแปลงโลกภายใน ด้วยการเลือกที่จะเป็นคนคนนั้นในทุกๆลมหายใจ ขอบคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกคนจากหัวใจ ที่เปิดใจและร่วมเดินทางเรียนรู้ไปพร้อมๆกันจนจบ ขอให้พลังแห่งตัวตนที่แท้จริงของคุณ ได้ส่องสว่างและนำทางคุณไปสู่ชีวิตที่งดงามที่สุดนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ